องค์กษัตริย์ สุรสิงหนาถ น้ำตาตกหยาดลินไหล เมื่อเจ้าจะไป จากหน้า เล่นเอาราง ปั่นป่วน ต้องยืนลันทด หมดสภาพ โททิ้งดาบ ทิ้งทวน
เพราะผู้ยิ่งใหญ่ ยอมทิ้งทวน ราชบุตรเราเป็นเพื่อนกันนะ เลิกแล้วต่อกัน
ดูแลราชบุตรให้ดีนะ
หยุดถือโทษ
ยังไม่เลิกนะจ๊ะ
หยุดโกรธสักที จะเกิดเรื่องบัดสี หมดสุข อันเวร กรรม จะทำให้ทุกข์ ไม่มี ความสุขกับผัว
รักก็แน่น แค้นก็หนัก มันแสนยากบรรยาย มามองสิทธิ์ ตาใสๆ อยากร้องไห้ หอยหวน
เลยแกไม่เลิก ท่านอย่าเพิ่งกลับ เอาไว้ คอยกลับพร้อมผม
หาพวกอีก
เดี๋ยวจะพาไปเลี้ยงข้าวต้ม
แน่
แล้วกินกันให้ จนอ้วน
ใจดีเว้ย
อย่าเพิ่งกลับนะเดี๋ยวเลี้ยงข้าวต้มหมด เราพร้อมทิ้งทวนทิ้งดาบ ให้ลืมสภาพอดีต เราจะรวมน้ำจิตนะ ให้สิ่งที่คิดนะ สมควรนะ
ไหว้ผู้ชม ที่มา ผมขอ ท่านกลับ
โอ้ยรับรางวัลแล้วหรือ ขอบคุณมากครับผม
รับกันเลิกเลยครับ ขอบคุณครับ
จนนาทีสุดท้าย ท่านขอเชิญ
นี่มันก็ดึก เดือนดับ ขอลาท่านกลับ บ้านด่วน ผู้ชมครับ กลับเถิดหนอ เราเหนื่อยกันมาพอ สมควร ขอบคุณเสียงปรบมือนะครับขอบคุณคณะท่านเจ้าภาพนะครับที่ติดต่อนพรัตน์ไม้หอมมาทำการแสดงขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆสถานที่นะครับที่วันนี้มาชมทีมงานนพรัตน์ไม้หอมนะครับผิดพลาดประการใดนะครับนพรัตน์ขอรับไว้แต่เพียงผู้เดียวนะครับแต่เพราะว่า